นี่นะครับปลาจิ๊กโก๋หรือว่าปลาช่อนทะเลแห้งนี่นะฮะ นี่นะครับเขาจะมีความเค็มนิดๆนะฮะอันนี้เชฟชาติเอาแบบไม่เค็มมากมานะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะ นำไปล้างน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วจะนำมาทอดกันให้กรอบๆหน่อยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาคั่วเครื่องเทศก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ จะเป็นข่าลงไปเลยนะครับทั้งหมดเลยตะไคร้ ใบมะกรูดที่ลงครึ่งเดียวก็พอนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ตอนท้ายด้วยนะครับใบมะกรูด ตามด้วยหอมแดงและก็กระเทียม จะใส่รากผักชีด้วยก็ได้นะครับคั่วเครื่องเทศให้มีกลิ่นหอม ให้มีรอยไม่ไหม้หน่อยนะฮะ จะได้หอมๆนะครับ นี่นะฮะ เราก็มาเติมเป็นกะปิประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ลงไปครับ แล้วก็คั่วกะปิให้หอมนะฮะ เดี๋ยวเราจะโขลกกะปิ ลงไปด้วยนะครับสำหรับต้มโคล้งของเราสูตรนี้นะฮะท่านผู้ชมจะคั่วพริกแห้งแล้วโขลกลงไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าเชฟชาติจะมีเด็กๆทานด้วยนะครับเดี๋ยวจะเผ็ดนะฮะ เราก็นำเครื่องเทศเราลงโครกเลยครับแล้วก็โขลกให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับ นี่นะครับความละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาทอดพริกขี้หนูแห้งของเรากันนี่นะฮะ ทอดให้มีความหอมนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นวิธีคั่วเอาก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลาจิ๊กโก๋ของเราหรือว่าปลาช่อนทะเลนี้นะฮะ อันนี้เชฟชาติล้างน้ำก่อนนะฮะแล้วก็ผึ่งให้แห้งลงไปครับ ใช้ไฟกลางนะฮะในการทอด เอาแค่ปลาพอมีความกรอบนะครับ เราก็นำหม้อตั้งเตาเติมน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปเลยครับ ลงเป็นน้ำล้างครกนิดนึงฮะ เสียดายครับ ปิดฝาให้เครื่องเทศออกกลิ่นแล้วก็ ให้มีความร้อนขึ้นมาก่อนนะครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติกันลงเป็นน้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ อันนี้เชฟชาติ คั้นเองเลยนะครับตัดน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำมะขามเปียกจะมีรสชาติหวานแปร่มแปร่มอยู่แล้วนะครับตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชาไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้น้ำกลับมาเดือดอีกรอบ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาลงปลาที่เราทอดไว้นะครับลงไปเลย ปลานี้จะมีความเค็มอยู่ในตัวนิดๆนะครับต้มประมาณ สองถึงสาม นาทีให้รสชาติและกลิ่นปลาออกมานะฮะพอน้ำเริ่มเดือดก็จะมีฟองขึ้นมาก็ให้คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ พอต้มผ่านมา สองถึงสาม นาทีกลิ่นและรสชาติของปลาออกมาในน้ำซุปแล้วเราก็มาลงเป็น มะเขือเทศเลยครับ ลงเยอะได้นะฮะวันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศสีดา สี่ถึงห้า ลูกตามด้วยใบมะกรูดนะครับลงไป ซ้ำลงไปนะฮะที่เหลือไปนี่นะครับกดใบมะกรูดให้จมน้ำนิดนึงนะฮะ เราก็จะไปลงเป็นผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนี่นะฮะ ใบกะเพราลงไปเยอะได้นะครับ ปิดไฟแล้วก็มาบีบมะนาวสดๆลงไปเลยนี่นะฮะ เพิ่มเติมรสชาติให้แซ่บได้ตามชอบในชามนะฮะ เชฟชาติจะปรุงรสชาติกลางๆไว้นะครับ แบบนี้จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าเบียร์เย็นๆดีท่านผู้ชม นี่นะฮะ ตามชอบเลยนะครับไปครับจัดลงชาม พร้อมรับประทานครับหืมกลิ่นนี่หอมมากๆเลยฮะหอมทั้งใบกะเพรารวมถึงเครื่องเทศด้วยนะฮะ ลงเป็นผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยของเรานี่นะฮะลงไปนิดนึงนะฮะ ตามด้วยพริกขี้หนู ลงไปครับตามชอบเลยนะครับพริกขี้หนูแห้งที่เราทอดไว้นะฮะลงไป จัดๆเลยฮะวันนี้ปลาเขายังมีความเค็มอยู่ในตัวนะครับ เราต้องเผื่อรสชาติด้วยนะครับ ไปครับ อืม นัวมากฝนตกพอดีเลย ก็ฝากลอง นำไปไปทำทานดูนะฮะสำหรับเมนู ต้มโคล้งปลากรอบปลาจิ๊กโก๋นะฮะเป็นปลาช่อนทะเล อร่อยมาก สูตรนี้ก็ฝากลอง นำไปทำทานกันดูนะฮะ อี พี นี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ